เอากระเป๋าไปเปิดให้คุณเป้ดูทำไม
อืม นั่นแหละดิ งงมากเลยเนี่ย
กระเป๋า
พวกเรา ฉันมีอะไรมันๆให้พวกเราทำด้วยแหละ
อะไรมันๆที่ว่านี่ แค่รูปูปะครับ
ใช่ ฉันจะแกล้งนายแจ็คให้เข้าถึงธรรมชาติอย่างแนบเนียน
เข้าถึงธรรมชาติอย่างแนบเนียนนี่อย่าบอกนะครับว่าจะให้นายแจ็คเนี่ย อ่านบทละครใต้ต้นไม้
ไม่ใช่
เปิดวิดีทัศน์เกี่ยวกับการแสดงให้พวกนั้นอยู่ใต้ต้นไม้ใช่ไหมนี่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 ฟังฉันฟังฉัน ถ้าจะให้นายแจ็คเข้าถึงการแสดงอย่างธรรมชาตินะ ต้องให้กินข้าวกับผักใต้ต้นไม้
โอ้ยไร้สาระผักมีสาระบ้างได้ไหมเนี่ย
ครับผม
มันต้องกินแต่ผักอย่างเดียวครับผม
โอ้ยไม่ใช่ ถ้าคิดจะแกล้งให้พวกนั้นเข้าถึงการแสดงอย่างเป็นธรรมชาติแล้วก็ มันต้องเจอกับ ธรรมชาติ ลงโทษ
แต่แกต้องปิดปากดิ คุณทั้งคู่เลย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ
แจ็คแจ็คแจ็คอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆต้องอยู่นิ่งๆมีตัวใหญ่ต้องอยู่นิ่งๆ
ใช่ฉันรู้แล้วฉันเห็นฉันเห็นแล้ว
มันมีวิธีแก้ใจเย็นๆต้อง
ทำการแสดงทำการแสดง ให้ฉันเล่นงิ้วหรือเต้นอะไรเหรอ
โอ้ไอ้บ้าแกล้งตาย
แกล้งตายตาย
แกล้งตายแกล้งตายแล้วหมีจะ จะไม่ทำอะไรฉันได้ไหม
เร็วๆสิ
นอนไปเลยแกล้งตาย
เร็ว
ตายเลยตายเลย
ไม่ต้องหายใจไม่ต้องหายใจ
ทำตัวเล็กๆด้วย
นอนไปดิเออ
เร็วดิ
เฮ้ยหมีหมีหมี
ตายให้เหมือนนะเว้ยเนียนๆนะเว้ย
ถ้าตายไม่เนียนหมีมาขย้ำนะเว้ยเฮ้ย
แล้วอย่าหายใจนะเว้ยมันหนังจีนนะผีดิบป่ะผีดิบ
จะไม่หายใจแรงอ่ะฉันก็ตายดิวะ
ก็หายใจมันเบาๆดิ
ไอ้แอกกลับไปอยู่ในกลุ่มเลย
จะพ้นอยู่แล้วเชียวให้กลับมาทำไมอีกอะ
นายเอกในการศึกษาและการทดลองหมวดชีววิทยาหน้าสี่บรรทัดที่สองเนี่ยว่าด้วยเรื่องหมีอ่ะถ้านายหนีออกมาหมีจะรู้ตัวและจะจับนายได้นายต้องรีบกลับเข้าไปเดี๋ยวนี้เร็วๆ now
เอาเหรอ
แล้วแล้ว
ไปเร็วดิ
แล้วหมีมันจะจับได้แล้ว
เอก มาแล้วใช่ไหม แกโดนแน่ๆถ้าฉันรอดไปได้อะ
ผมผมไม่ได้หนีลูกพี่นะครับเมื่อกี้ผมยิงไปล่อมดให้ครับเห็นมดกัดพี่ไม่ใช่เหรอครับ
เฮ้ย แกช่วยฉันหน่อยเหรอวะเออ thank you เว้ย
โอ๊ยน่ากลัวมากเลย อย่าหายใจ
เอ้า แล้วหมีหายไปไหนอ่ะ
โอ้ยไม่มีหมีหรอก อ้าวนี่แหละที่ครูหนิงเขาตั้งใจจะสอนพวกเรา ว่าการแสดงที่มันมาจาก inner จริงๆอ่ะ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเราก็จะเข้าใจในบทบาทของเรา ไม่วอกแวกแม้จะเกิดเรื่องอะไรก็ตาม
มันหมีปลอมอะพี่
ก็มันมีหรือว่าไอ้โง่หมีปลอม นี่ แต่เมื่อกี้เนี่ย การแสดงของฉันเนี่ย ก็คงไปถึงฮอลลีวูดเพราะว่าฉัน acting เป็นเลิศ
หลอกนะเนียนหลอก
แจ๊คครับแจ๊คแล้วนายสองคนน่ะรู้จักหมีแล้วหรือยัง
ทำไมต้องรู้จักหมีด้วยอ่ะ
งั้นขอเชิญดูหมีครับ
โอ้โห พวกแกนั่นมันไม่ใช่หมี นั่นมันเก้งเล่นงิ้ว โอ้โห ดูนี่นะโอ้ดูแต่งตัวเต็มเลยโอ้แต่งหน้าด้วยโอ้
ไอ้อ้วนไอ้อึ่งอ่างไอ้คางคกทะเล บอก ว้าเฮ้ย อย่าเสียงดังสิในโรงเรียนเบาๆหน่อย อะไรก๋วยเจ๋งไม่ได้ยินเลยพูดดังๆหน่อยอะไร ซัน
คืออย่างนี้ครับครู ซันเขาหายตัวไปครับ
ซันหายตัวไปเดี๋ยวก่อนมีใครเห็นซันสุดท้ายเมื่อไหร่อ่ะเล่าให้ละเอียดทีสิ
ก็คือเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีพวกเราทุกคนนะครับโดดคลาสเวิร์กช็อปของครูเป้แล้วก็ไปนั่งร้องเพลงกันที่สระว่ายน้ำครับ
ใช่ครับไอในการนะร้องไปสามเพลงครับตะวันร้องไปสองเพลงส่วนผมร้องไปเพลงหนึ่งฮะเป็นเพลงคุกเข่าครับเพลงโปรดผมเองครับผมพอแล้วพอแล้วไม่มีใครพูดถึงซันเลยอ่ะเอาเราไปย่อๆหน่อยสิ
ได้ครับ คือซันหายตัวไปครับ
โอ้โหนี่ก็ย่อเกินไปขอความพอดีได้ไหม
คือ หลังจากที่ก๋วยเจ๋งร้องเพลงคุกเข่าจบอะครับ ในซันก็เดินถือหนังสือเข้ามาที่สระว่ายน้ำที่พวกเราอยู่กันนะครับ
ไอ้กันแกคนเดียวเลยอ่ะไปทำหนังสือให้ซันมันตกน้ำเป็นไงล่ะโกรธหายไปเลยเนี่ย
ฉันก็แค่อยากให้มันมาสนุกกับพวกเราอ่ะอุตส่าห์โดดเรียนมาทั้งทีจะกลับมานั่งอ่านหนังสือ
โอ้ยทำมันสนุกกับแกไหมเล่า
อืม
พอได้แล้วนะ ครูว่าพวกเราทุกคนอาจจะคิดมากไปเองก็ได้อะไม่แน่ซันก็อาจจะไม่ได้หายตัวไปนะอาจจะไปอ่านหนังสือหามุมสงบก็ได้
โอ้โหครูครับแต่เราหารอบโรงเรียนแล้วนะครับ อ้าวครูอาร์มมาพอดีเลยมานี่หน่อยครับ
เออ
ครูอาร์มครูอาร์มเห็นซันบ้างหรือเปล่าอ่ะ
ไม่เจอครู แต่เจอเนี่ย
เฮ้ยนั่นนั่นมันหนังสือของซันนี่ครับ แล้วเราเลือดใครอ่ะ
โอ้โหเลือดไก่ไม่บ้าเขาต้องเลือดซันดิ เกิดอะไรขึ้นครับ
เมื่อกี้ตำรวจโทรมาคุณเป้ บอกว่ามีฆาตกรโรคจิต หลุดมาหลบแถวนี้ครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปดูที่พวกเรา
เฮ้ย
รอด้วย
เฮ้ยอะไรวะ
คุณเร็ว
เฮ้ยซัน
ซัน
ซันอุ้ย
ซัน
ไอ้ซัน พอแล้วพอ
ไอ้ซัน ทำไมต้องเป็นไอ้ซันด้วยอ่ะ
พูดถึงไอ้ซันเดี๋ยวก็ได้ไปอยู่กับมันจริงๆหรอก
ไปได้ก็ดีดิ
เลิกพูดกันได้แล้วจะถึงอยู่แล้วไปสิเร็ว
ๆเฮ้ยเฮ้ยนั่นมันไอเด็กขี้เหร่นี่หว่า
มาอยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะคุยดูกันปะ
เฮ้ย เฮ้ย
นี่
นี่
นี่มานั่งทำอะไรตรงนี้ตื่นได้แล้ว เฮ้ย ผมไม่ได้ฆ่านะผมไม่ได้ทำไม่ไม่ไม่ชี้ผมผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำเปล่า
รู้แล้วว่าไม่ได้ทำ
ผมว่านะฆาตกรเนี่ยมันต้องจ้องจะฆ่าพวกเราทุกคนแน่เลยครับ
ออกแล้ว
คุณอิงครับ ผมไม่ไหวแล้วครับ จะไม่ไหวไปฉี่ไหม
มันไม่ใช่อย่างนั้น
เอา ไปปวดเออห้องน้ำนู่น
โอ้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นไอ้ก๊วยเจ๋ง ไอ้ที่ฉันไม่ไหวเนี่ยคือผมไม่อยากตายเหมือนกับไอ้ซันกับยูมิหรอกครับ
ไม่มีใครอยากตายที่อยู่นะคอปเตอร์แต่พวกเราทุกคนไม่มีใครออกไปจากที่นี่ได้เลยอ่ะครูว่าอยู่รวมกันไว้ปลอดภัยที่สุด
นั่นน่ะสิแกไม่เคยได้ยินเหรอคำว่ารวมกันเราอยู่แยกหมู่เราตายอ่ะ
ไม่เคยอ่ะเคยได้ยินแต่ตายหมู่อ่ะ
ใจเย็นๆนะคอปเตอร์ครูเชื่อว่ายังไงพวกเราทุกคนก็ต้องรอด
จะรอดครบสามสิบสองหรือเปล่าครับครู
ครูก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
โอ้ย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ ก๋วยเจ๋ง นายไปดูหน่อยดิ
ก๋วยเจ๋งอีกแล้วเหรอนี่ก๋วยเจ๋งอีกแล้วเอะอะไรก็ก๋วยเจ๋งก๋วยเจ๋งเคยคิดจะไปดูเองบ้างไหมเนี่ย
แล้วนายชื่ออะไรอ่ะ
ก๋วยเจ๋ง
เจ๋งไหม
เจ๋งมาก ไอ้กันไอ้กัน
กัน
เฮ้ยกัน ไอ้กัน เฮ้ยไม่ไหวแล้วไม่อยู่แล้ว
คอปเตอร์คอปเตอร์
เดี๋ยวพวกเราทุกคนอยู่ที่นี่ก่อนนะเดี๋ยวครูไปตามคอปเตอร์เอง คอปเตอร์
ตะวัน ฉันพูดจริงๆเลยนะฉันไม่รู้ว่าฉันจะรอดไปถึงพรุ่งนี้ได้หรือเปล่า ฉันมีเรื่องอยากจะบอกแกว่ะ จริงๆแล้วฉันอยากขอโทษแก แกจำได้ไหมวะ รายงานวิชาควงคณาที่แกบอกว่ามันหายไปอ่ะ จริงๆแล้ว ฉันขโมยไปส่งครูเองอ่ะ
ฮะ
แล้วก็จำได้ไหมวะ ว่าไอ้เงินห้าร้อยบาทของแกที่แกบอกว่ามันหายไปอ่ะ
แกบอกว่าเด็กแว้นขโมยไป
จริงๆแล้วฉันขโมยไปซื้อการ์ตูนเองอ่ะ แต่ฉันตั้งใจจะเอามาคืนจริงๆนะเว้ย แต่มันติดนิดเดียว
ว่า
ฉันลืม
โอ้
แล้วแกจำได้ไหมวะ
โอ้นี่ยังไม่หมด
อีกเรื่องเดียวนะ อาทิตย์ที่แล้วที่แกหลับแล้วตื่นมาบอกว่าขมคออ่ะ
แกบอกว่าฉันเป็นหวัด
จริงๆแล้วแกไม่ได้เป็นหวัดหรอกเว้ย ฉันตดใส่ปากแกเอง แกไม่โกรธฉันเว้ย ไม่โกรธนะ
ไม่โกรธไม่โกรธ
เพื่อนกันนะ ห้ามโกรธนะ
เดี๋ยวรอให้เรื่องนี้ผ่านไปก่อนนะ
ดีจังเลยว่ะไม่โกรธนะเว้ยเพื่อนแท้ เพื่อน หมาหอนด้วยวะ
คุณ
ผมทำอะไรผิดอะพี่
นี่จะเปิดเสียงหมาหอนทำไมเลยฮะ หนังฆาตกรไม่ใช่หนังผี
โอ้พี่ในหนังฝรั่งอะหนังฆาตกรหรือหนังผีมันก็หลอนๆกันนั่นแหละ
แต่ฉันไม่เคยดูหนังฝรั่งเข้าใจไหม
โอ้ยนอกจากไม่หล่อแล้วยังไม่ฉลาดอีกอะ
นี่แกว่าใครหน้าประดุก
โอ้ก็ฉัน ว่ามดว่าไหลนายอะ
แล้วไป เออถ้าปรับแปลงหรือว่าคัดตรงไหนอะไรก็บอกกันจ้ะ
เดอ้วนเดี๋ยวฉันจะไปฟ้องเพื่อน
เอ้ยนี่นี่แกมานั่งนี่ได้ไงเนี่ยอย่าแป้งร่างลุกไปเลยไป อะไรเนี่ยนี่ไอ้จ๋ามานั่งที่เดิมนะจ๊ะ มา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  เสียงพร้อมโอเค action
โอ้ กูเจ๋ง นั่นมัน
เป็ดเป็ดเป็ด
ไม่ใช่ นั่นมัน
มีตายทั้งกลม
โอ้ยไม่ใช่
ฆาตกร ฆาตกร ไปเถอะ
กูเจ๋ง
หนีเถอะ
กูเจ๋ง ในฐานะที่แกทำฉันไว้เยอะ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะตอบแทนนายเอง
ดีเหรอวะเพื่อน
ดี
นายก็ต้องเอาชีวิตมาเสี่ยงอย่างนี้นะเว้ย
หยุด
ตะวัน
นายคอยดูนะ
ตะวันโอ้ยจะรีบลงไปตายทำไมวะ โอ้ ตะวัน โอ้ตะวันตะวันจะเป็นไรนะเว้ยตะวันฟื้นดิวะตะวันไอ้ตะวัน ตะวัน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  ตะวัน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 ตื่นตะวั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 น
นี่นักวอลเล่หรือว่านักเรียนวะเนี่ยตบเอาตบเอาเลย
โอ้ ฉันจะแก้แค้นให้นายเอง บุญคุณต้องทดแทน แค้นต้องชำระ เป็นไงเป็นกันวะอุ้ย ไอ้ฆาตกร จะตีแกให้เละเลย จะตาย เฮ้ย แกฆ่าเพื่อนฉันเฮ้ย เฮ้ย กูแจงเอาจริงเหรอเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ไอ้คนเจ๋งเฮ้ยเฮ้ยรีบไปช่วยฆาตกรเร็วเร็วเฮ้ยโอ้โห
ใจเย็นเย็นไปเย็นเย็น ไปช่วยกันจับมันสิใจเย็น ทวนยูมิ อ๋อยังไม่ตายเหรอ
เออ
นี่มันอะไรกันเนี่ย
ในฐานะที่ฉันเป็นผู้กำกับ ขอเปิดตัวฆาตกร
ชุดแจงเองค่ะนี่ไง ตัวเดียวกันครับ เก่งเล่นงิ้ว โอ้
ใช่
สรุปทั้งหมดเนี่ยเป็นแผนหลอกผมกับแจนใช่ไหมครับ
โอ้ยทุกคนเนี่ยหลอกพวกเราจนเปื่อยหมดเลยนะคะ
ก็เธอสองคนแหละต้องรับบทยากที่สุดเลยนี่อย่างนายก๋วยเจ๋งนะก็ต้องรับเป็นมนุษย์ที่หลงไปในเมืองซอมบี้แล้วก็ถูกซอมบี้ไล่ล่าใช่ไหมส่วนหนูแจนก็ต้องรับเป็นซอมบี้ที่ถูกมนุษย์หลอกครูอาร์มก็เลยเสนอแผนนี้ขึ้นมาไงจ๊ะ ตอนเนี้ยเธอสองคนเข้าใจตัวละครมากขึ้นแล้วใช่ปะ
เข้าใจครับ แต่ไม่เข้าใจอยู่อย่างหนึ่งครับครูอาร์ม คือครูอาร์มคิดแผนนี้ได้ยังไงครับ
เป็นแผนที่ฉลาดหลักแหลมใช่ไหมคะ ร้ายสุดๆแต่ก็ยังดีกว่าต้องวิ่งรอบสนามนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยมันทำให้พวกเราเนี่ยเข้าใจการแสดงมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ
แต่มานึกแล้วผมก็ยังแค้นไม่หายเลยนะครับ เออแค้นเรื่องอะไรเหรอครับ ก็ในซันนะสิครับเห็นเงียบๆแบบนี้ ไม่คิดว่าจะทำกันลงถามจริงเหรอทำได้ไงวะ
ครูอังคณาให้คะแนนสีวิ่งไปสิบคะแนนนะครับก็เลยต้อง
แกไม่ต้องแค้นใครเลยก๋วยเจ๋ง ฉันต่างหากที่ต้องเป็นฝ่ายแค้นแก คราวเนี่ย ฉันเตรียมกินถั่วแล้วก็ของเน่าๆเต็มไปหมดเลย แกได้ขมคอแน่ ทุกคนครับลาไปก่อนนะฮะ เจ๊ ไปตามก๋วยเจ๋งมาเลยนี่ไป
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ ครูอาร์มคะอย่างพี่แจนเนี่ยได้รับบทเป็นซอมบี้แล้วยูมิอ่ะจะได้รับบทเป็นอะไรล่ะคะ
แล้วหนูอยากได้เป็นอะไรจ๊ะ
อืมยูมิก็อยากเล่นเป็นซอมบี้สาวสวยที่มีแต่คนมารุมรักอะค่ะ
โอ้ย
โอ้โห รุมรักหรือว่ารุมเกลียดกันแน่จ๊ะ
เชื่อพี่สิยูมิ เธอเนี่ยนะเกิดมาเพื่อรับบทปลาบู
โอ้โห ดูสิคะพวกพี่ๆชอบแกล้งยูมิกัน
Love you
<laughs>